อ่ะเอาเป็นวีโอก็ได้จะได้ให้แฟนคลับในรายการผมดูเนาะ
เออ
นี่
พี่มาสู้ๆครับพี่มาสู้ตาย
สาวมาสู้ตายเลดี้ปาลาสักอย่าง
เออ <laughs> เลดี้ปาลาอัลบั้มใหม่ เออยังไงก็สู้ๆครับผม นี่นี่
สู้ๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนดีอยู่แล้วเนาะ
อืมไหนชูมือหน่อยพี่ชูมือหน่อยโอ้สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุอืม
ครับ โอ้ยน้ำตาจะไหล
แสดงว่าทุกครั้งที่
พุทธคุณช่วยได้พุทธคุณช่วยได้จริงๆ
อาจารย์แบงค์มาหาพี่มาด
รับรู้ตลอด
รับรู้
คือ
ได้ยินเสียงอาจารย์แบงค์สวดมนต์เนาะพี่มาดเนาะใช่ไหมครับ
คันหัวละ
อ่าหันหัว อืมโอเคขยับขาได้แล้ว
คือผมถามพี่มาศไงว่า ตอนนี้ผมมาสวดมนต์ให้ตั้งแต่อยู่ในห้อง ICU พี่มาศได้ยินหรือเปล่าพี่มาศก็บอกว่าได้ยิน ได้ยินใช่ไหมครับ ได้ยิน ได้ยิน สวดตามด้วย
อืม สวดตามด้วยอ๋
สาธุด้วยผมก็ไม่รู้ว่าได้ยินหรือไม่ได้ยินผมก็สวดไว้ก่อน
อ
แล้วก็กรวดน้ำให้ข้างเตียงเลย ตอนเจ้าถ้าวันนี้ผมมาดูเจ้ากรรมนายเวรค่อนข้างน้อยแล้วคือน้อยจนไม่มีแล้วครับ ที่เหลือก็เป็นเหมือนเศษกรรมจากอดีตชาติ อดีตชาติที่เราไปทำมา แต่ชาตินี้เราไม่ได้ทำกรรมอะไรแล้ว นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเล่นสงกรานต์ด้วยกันหายก่อนสงกรานต์นะจะได้ไปสาดน้ำด้วยกัน
อืม
เดี๋ยวปล่อยพี่เขาพักผ่อนก่อนเนาะ